สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนำเด้อจ้ามื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล Channel สิพาพี่พาน้องมากิน
ตำหอยเด้อจ้า อันนี้หอยหยังนะ
ตำหอย หอยโข่ง
ทางเรามีขายบ่จ๊ะ
มีจ้ะ
โอ้พี่น้องท่านใดสนใจ ก็ ทางเราก็มีขายเด้อจ้า
จ้ะ ลงมือเลยเหรอ
แม่นจ้ะ ตำ ใส่กับเส้นบักหุ่งเด้อจ้ะ
มีเส้นบักหุ่งด้วย เส้นบักหุ่งกรอบเนาะ
แซ่บแรง
หอยหน่วยใหญ่ๆเลย
แม่นแซ่บ
นี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง แซ่บเนาะ
แม่นจ้ะ ฝีมือไผน้อมื้อนี้
กรอบแท้
อิหยังเกาะ
เส้นบักหุ่ง กับหอย
ของแท้นะ
มื้อนี้ให้จักโลกจ้ะน้องมิ้น
ให้ไปเลยล้านโลก
ความอร่อยแม่นบ่
แม่จ้ะ
แซ่บแฮง มื้อนี้น้องระเบ้อไปไส
อยู่เรือนจ้ะ
เอ้าบ่ได้มานำบ่
บ่จ้ะ
เป็นหยังจ๊ะ
เพิ่นหากนอนตื่นหรือเปล่าอารมณ์มาจ่อย
อารมณ์มาจอย หอยนี่เอื้อว่าเป็นคนต้มเองเลย
จัง10 บาท20 บาทก็บ่เชื่อ
เป็นคนเอาลงหม้ออะเล่นกับมือ
แต่ว่าบ่ได้เป็นคนล้างแม่นบ่
บ่
เบิ่งแต่หมักพริกมื้อนี้เลยว่ามันจวดส่ำใด
ส่ำใดจ๊ะ
ไม่รู้ แต่ว่าก็เผ็ดอยู่นะ
มื้อนี้น้องวุ้นแต่งหน้าบ่จ๊ะ
แม่นจ้ะ บ่ได้แต่งหน้า ตื่นมาก็เป็นอันนี้เลย
จริงเหรอ เป็นหยังคิ้วคือแบบเข้มแท้
เอ้า ก็ยังว่านอนตื่นมาก็เป็นอันนี้เลย เอาหัวเหี่ย แม่ตึง
วิวข้างหลังคืองามแท้
ฮะ
วิวข้างหลังคืองามแท้
เอื้อยว่าไผสร้าง วิวข้างหลังน่ะไผสร้าง
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
อันนี้นะ
แม่น
ธรรมชาติคืออะไร
น้องวุ้นกลับไปเรียนอนุบาลใหม่ไปซะ
คือว่า
เด็กอนุบาลน่ะยังรู้จักคำว่าธรรมชาติเลย
เด็กอนุบาล จวดอะ มื้อนี้มีงานหยังไปเด้อ ว่าก็ใส่ชุดขาวคือทั้งหมดเลย แต่งหน้าคือกัน เอื้อยว่าก็แต่งหน้าคือกัน ใส่ชุดขาวคือกัน มื้อนี้มีงานหยังจ๊ะ
งานวันเด็กจ้ะ
ได้ขนมบ่
บ่ได้จ้ะเฒ่า ใหญ่แล้ว เว้าหยอกได้อยู่
แต่น้องวุ้นได้เดะ ได้ทั้งเล่นแทมโบลีนกับอันบาดลม โตบักใหญ่ๆ ไปเล่นแทมโบลีนกับบาดลม
ดีแต่แทมโบลีนเพิ่นบ่ขาดพี่น้อง น้องวุ้นไปเล่นนะ
ตัวแค่มีลมออกพูนิดหน่อยตอนที่น้องวุ้นขึ้นไป แต่ไหลลงมาน้องวุ้นก็ตำเด็กน้อย ตำแบบทับหัวเขาเลยอะ
อือหือ
แต่น้องเขาบ่เป็นหยังนะจ๊ะ
ดีน้องเขาบ่หายไปหาแม่
น่าสิประมาณอนุบาล 1
แต่ว่าทาอ่อนๆ บ่ได้ทาหนาคือน้องวุ้น ไผแต่งหน้าให้จ๊ะ
แม่นกจ้ะ แบบกลับมาจากวันเด็กกะเลยนอน นอน บ่รู้อะ แต่ฮู้แต่ว่าตื่น 4 โมง ตอนนี้น้องวุ้นก็อิ่มแล้วเด้อจ้า ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้า หอยนี่ก็มีขายคือกันเด้อจ้า
สำหรับพี่น้องคนใดที่สนใจ บ่ว่าสิเป็นหอย ไข่ แคบหมู ส้มตีนงัว หรือว่าส้มผักเสี้ยน ก็สามารถ
สามารถ
สามารถทักแชทแอดไลน์ได้เลยเด้อจ้า หรือว่าสิใต้คอมเมนต์ไว้ได้ก็ได้เด้อจ้า
จ้า มื้ออื่นพี่น้องอยากให้น้องวุ้นเอื้อวายกินหยังก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เด้อจ้า ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ